มาชวนฉีกกฎ Abyss รอบนี้กันทีม4ดาวมีคนเล่นให้ดูเยอะแล้ว คลิปนี้ขอเป็นคลิปฉีกกฎก็แล้วกันนะ ด้านบนให้เล่นงอกเงยงอกเงยจันทราไม่เล่นเล่นแช่แข็ง ด้านล่างเล่นการโจมตีไฟไม่เล่นเล่นชาร์จจันทราโอเค
冷凍。歌え、
เปิดไปเลย
僕の名もとに。
อันนี้เก็บอันนี้ก่อนโอเค
土見めよ。
แล้วก็
宴会に沈め。
ถ้าไม่ตายไป
と、ふっ、
อันนี้อย่าเพิ่งชาร์จโจมตีแต่จริงๆมันก็มีค่าเท่ากันแหละนะเพราะว่ามันลอยขึ้นไปก่อน
はっ。
โอเค รอให้มันตกลงมาเองนะ
烈空。
อันนี้ผมเก็บรอยแยกไปก่อน มันตกลงมาแล้ว
世界を熱狂の渦に、
ก็เตรียม รัวใส่ได้เลยโอเค
僕をたた最高の一品よ。
รำใส่ได้เลย
さあ、はっ、や、や、はっ、力よ、はっ、せい、ふっと、はっ、ふん、ふん、はっ。
โอเค อันนี้ก็เก็บอนุธาตุชิวๆนะเก็บท่าไม่ตายชิวๆรอ
手加減なしよ。
skirk ได้ skill ธาตุแล้วก็ปล่อยมือเลย
万象よ、巡れ。
เรียบร้อยนะฮะ มาห้องนี้ต่อ ฮะ
バシャバシャ水弾。
แล้วก็นี่
絶縁障壁。
แล้วก็แทง
目を閉じて夢なき眠りへようこそ。お静かに。
ปับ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  เรียบร้อยไปหนึ่ง
さ、夜ですね。
อันนี้มันไม่ได้ลดต้านทาน
いや、ほら、ふっはっ。
เดี๋ยวเก็บอนุธาตุไว้
ガチャガチャ、水遊びの時間だよ。
เก็บพลังงานไว้ดิเก็บอนุธาตุไว้อะไรล่ะปะโถเอ้ย
サプライズ。
お静かに、ほら、夜ですね。
โอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
いや、た、はっ、ふ、足元をすくわれませんよ。目を閉じて。暗闇は怖いですか？
โอ้ยกดผิดโอ้โห อ่ะเอาให้สุดไหนๆก็กดผิดแล้ว
防衛モード起動。見て見て、虹が。
อันนี้ให้ลิเน็ตเคาะเบาๆ
ちょっとした鳥。
お静かに、ほら、暗闇は怖いですか？はっ、ふっ、さ、目を閉じて。ふっ、や。
เกาะก็จะแตก
絶縁障壁。ガチャガチャ、バシャバシャ水弾だ。
อันนี้เก็บอนุธาตุชิวๆก็ได้
サプライズ。
ลีเนตเคาะเบาๆโอ้ย aino ก็เลยจะแตกก่อน
お静かに、暗闇は怖いですか？
เรียบร้อยนะฮะห้องล่าง
目を閉じて。
มาลุยห้องบนกันต่อ ห้องล่างจำไม่ได้ว่าตัวอะไรแต่ห้องบนเป็นม้านะ โอเคอันนี้จะใช้สูตรเดิมก็คือ
光り輝くがいい。
ปุ๊บให้ฟูรินะอัดไปก่อน
僕をたたえよ。それ。
อันนี้ผมให้เอสโคฟิเอช่วยได้เพราะว่า
食前には
เอสโคฟิเอผมใส่เซตพื้นพลังชีวิตมาโอเค
歌え、僕の名もとに。ガンのように
เอ้ยกดผิด
羽ばたけ。冷凍のさあ
แต่ช่างมาเถอะ
それ、じゃじゃーん。めせいたふっやはっとふんやし包みめよう。
โอเคอันนี้ก็เก็บพลังงานธาตุชิวๆแต่ว่า
食前にと
พลังงานธาตุผมเต็มแล้วดิ
僕をたた
<laughs> โอเค
宴会に沈め。
เรียบร้อยนะฮะ จำไม่ได้จริงๆว่าห้องล่างคืออะไรอ่ะอ๋อจะ <laughs> บรรลุถึงบางอ้อไอตัวอ้วนนี่เอง โอเค
お静かに目を閉じて死の底へ。
จริงๆผมว่าจะใช้ท่าไม่ตายอีกแบบนึงนะ
いや、
ไม่เป็นไรใช้ตอนนี้ก็ได้
夢なき眠りへようこそ。さ、と、いや、暗闇は怖いですか？
โอเค
掃除対象。
ขอโล่ก่อน
くらえ、バシャバシャ水弾。こちらに注目。ここよ。
お静かに。
ไม่ได้ใจแตกไอ้นี่
暗闇は怖いですか？目を閉じて運命の分かれ目ですね。
ไอ้บ้าเอ้ย ฟินก็เลยจะ
お静かに。死の底へ。
แตกก่อน ร้อนซะเหลือเกิน
絶縁障壁。ガチャガチャ、水遊びの時間だよ。
はっ、ほら、お静かに。死の底へ。
อันนี้ผมต้องสับตัวออกก่อน
塵となってください。
ไม่ไว้ใจ อันนี้ก็เก็บพลังงานก็ได้แต่
掃除対象。
ผมไม่มีเหตุผลให้เก็บต้องเก็บพลังงาน
サプライズ。
ยกเว้นฟรินอ่ะนะ อ้าว อ้าว <laughs> โดน แตกได้ไงอ่ะ <laughs> น่าจะโดนฟ้าผ่าไปแน่เลยไฟฟ้าสถิตนะ อยู่ๆก็หลับ <laughs> หมุนไปหลับเลยอันนี้ผมขอใช้ไอ้นี่แล้วกันเพราะว่าฟินของผมเหมือนจะหลอดแหละแล้ว <laughs> โอเค เริ่มต้นด้วยเอสโคฟิเย่แล้วกัน
冷凍。
โอเคแล้วก็ฟูรินะ
世界を熱狂の渦に。じゃじゃーん。目も舌も満足させてあげる。
โอเค
ふっ。はっ。
อันนี้ยัง กำลังจะพูดว่ายังไม่เต็มอย่าเพิ่งเก็บ
力よ。やと。
แต่ว่ามันตายก่อนอะ
ふっ。
โอเค
ふんふんた。光り輝くがいい。
วับ แล้วก็
お披露目だ。
แช่แข็ง
食前に甘いものを。さい。
ละเลงต่อ
この手に。た。と。
เรียบร้อยนะครับ มาชั้นสุดท้าย flins เลือดเด้งขึ้นมาแล้ว
くらえ、見て見て、虹だよ。絶縁障壁。
สายฟ้าแล้วก็แทงหนึ่งรอบแทงสองรอบ
ちょっとしたトリック、サプライズ。
โอเค
ほら、足元をすくわれませんよ。お静かに。や、さ。た、はっ。
ปั๊บ
目を閉じて。はっ。
ปิดฉากไหมโอเค
ガチャガチャ、水遊びの時間。ここよ、マジックスタート。
ほら、お静かに。や。夜ですね。さ。目を閉じて。
อันนี้จริงๆไม่ต้องมีไอตัวของ
はった。せい。や、や。
โล่ก็ได้นะ แต่ว่า
や、掃除対象、
ต้องมีเลือดไว้แทงนิดนึง
ロック。くらえ、
ตอนที่มันพ่นไอ้นี่ออกมาแล้วตอนที่มันตบแบบเนี้ยคือมันจะสร้างสะเก็ด
見て見て、虹だよ。
ほら、目を閉じて。
หินออกมา
暗闇は怖いですか？
มันจะตกผลึกหิน
やった。
แต่ว่า
ほら、
ผมมีโล่ของ ineffa อยู่
地の底へ。や。
โอเค
絶縁障壁。ガチャガチャ、水遊びの時間だよ。ちょっとしたトリック、サプライズ。
目を閉じて夜ですね。
เรียบร้อยนะครับ นั่นแหละครับเล่นการเล่นแบบฉีกกฎเดี๋ยวให้ดูของก่อน ออก อันนี้เหมือนมันจะเด้งไปหน้า ข้างนอกเลยใช่ไหม แล้วมันก็ไม่เซฟทีมไว้ให้ เดี๋ยวมาดูกัน จริงด้วย <laughs> ปะโถเอ้ย <laughs> flins อาวุธไม้พาย กลุ่มดาวไม่ได้เปิด stat ก็ตามนี้ แล้วก็ aino ผมปั้นขึ้นมาตอนแรกว่าจะไม่ปั้นแล้ว แต่ว่าเอามาลองในศึกเดือดก็เลยต้องปั้นขึ้นมาลองแล้วก็ไม่ผ่าน <laughs> หมายถึงไม่ผ่านไอตัว Lightkeeper มันชื่อว่าอะไรวะห้องกลางอะ <laughs> โอเคก็เลยต้องให้ เนฟิลไป รับหน้าที่แทนอันนี้ แล้วก็ตัวอะไรนะก็ จำได้ว่ามีลมเป็นเน็ต ดาบของนิลัว แล้วก็ใช้พลังชีวิตล้วน มาแจกค่าชำนาญแทนซูโคสนะ ลิเน็ตเนี่ยผมต้องใช้การกระเทาะเพื่อทำลายโล่ ตัวนี้พลังปฐมภูมิสสาร นะฮะแต่ว่าจะใช้ตัวอื่นจากฟอนเทนก็ได้อย่างฟูรินะ ปฐมภูมิสสาร เปลี่ยนโหมดได้2โหมดสสารกับวิญญาณ ตัวนาเวีย ก็มีนะสสารต้องใช้สสารนะถึงกระเทาะได้ โอเคแล้วก็ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งนะ aino flins ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่ง ineffa ตัวนี้ นะฮะ อันนี้เป็นประจำตัว แล้วก็ทีม skirk นะ91 182นี่ กลุ่มดาวไม่ได้เปิด เอสคอฟฟิเย่มีกลุ่มดาว2เพิ่มขีดแต่ใครที่แบบ คนอื่นที่แบบ หา artifact ดีๆได้ความแรงคีเยอะกว่าผมอีกนะประมาณ250กว่า <laughs> ไม่รู้หามาจากไหนนะ artifact อ่ะ อันนี้ผมใช้ โบนัสรักษา ถ้าใช้ที่เป็น damage ก็คือ ไอ้ม้ามันติดน้ำแข็งแน่นอน <laughs> โอเคตามนี้แล้วก็เพิ่ม damage ให้ฟูรินะด้วยนิดหน่อยนั่นแหละ นะ แต่ก็ไม่เพิ่มเพราะว่าไม่ได้รักษาก่อนไอ้นี่ เฉินเหินไม่ได้ใช้ยาย ประจำตัวแล้วก็เซตนัดลาน จริงๆใจเอามาแค่ buff ไม่มีอะไรหรอก นะฮะ แล้วก็น้ำฟูรินะ อาวุธฟาโว artifact tenacity กลุ่มดาวไม่ได้เปิดพรสวรรค์อัพเต็ม ตามนี้นะครับสำหรับ
別の天中中に分け与えられた役目で
การเล่นแบบฉีกกฎ Abyss
私断罪の公女は。
6.1 หรือ Luna 2 See you.